เป็นเรื่องราวของน้องๆ True AF หก กันเลยทีเดียว
อา เพิ่งออกมาหมาด
นะคะ ใช่แล้วเมื่อคืนนี้ทำงานกันจนดึกเลย
ๆ ใช่ครับ
นะคะช่วงนี้ก็งานหนักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดนี้ค่ะเขาก็ได้มีการไปเปิดบ้าน True AF หก กันนะคะ เพื่อขอบคุณผู้สนับสนุนของเราใจดีมากๆ
อื้อฮือ
ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมสถานที่ถ่ายทำ
เรียกว่าเป็น แขกหรือว่า Guest กลุ่มแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะมากมายหลายคนมากเลยเอาไปดูบรรยากาศกันค่ะ สร้างความประทับใจให้ทั้งเหล่านักล่าฝัน True AF หก และแฟนคลับกันทั่วหน้านะคะสำหรับกิจกรรม True Exclusive Party with AF หก ที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้า True Sponsor ใจดีที่สนับสนุน ปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia Season หก ซึ่งก็มีการเปิดบ้านต้อนรับเป็นกลุ่มแรก โดยครูใหญ่แห่งบ้านอย่างครูรักก็ขอเป็นไกด์นำชมทุกมุมของบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพลาซ่า ห้องครัว ห้องนั่งเล่น รวมไปถึงห้องเรียนต่างๆด้วยค่ะ
วันนี้นะคะเป็นงานเออขอบคุณลูกค้านะคะ ผู้สนับสนุนสินค้า Product ของ True ทุกกลุ่มเลยนะคะ เราก็เอ่อ True Move Wi-Fi นะคะสาม สามจี นี่ก็เป็นสปอนเซอร์สำหรับเอ่อ Academy Fantasia มาถึงซีซั่นหกแล้ว แล้วก็ทำอย่างนี้ทุกปีเลยค่ะ ว่าลูกค้าจะได้มาเยี่ยมชมนะคะว่าบ้านของน้องๆนะคะ มีกลิ่นอายความน่ารักอบอุ่นยังไงบ้างนะคะ
หลังจากนั้นนะครับน้องๆนักล่าฝันทั้ง สิบสอง คนก็ออกมากับเพลงธีมครับ แล้วก็ร่วมพูดคุยอย่างเป็นกันเองก่อนที่จะมีเซอร์ไพรส์วันเกิดอายุครบ สิบเก้า ปี ของสาวนิวตี้ด้วยเค้กก้อนโตด้วยครับ
แล้วก็ต่อด้วยการเล่นเกมตอบคำถามที่บรรดาแฟนคลับเตรียมมาถามนักล่าฝันที่ชื่นชอบโดยเฉพาะ และรับรางวัลเป็น standee ของเหล่านักล่าฝันกลับไปนอนกอดกันที่บ้านเลยละค่ะ
ก็จะเอาไว้เนี่ยไว้ในห้องนอนเลยล่ะเนาะอืมปีที่แล้วก็เข้ามาบ้านแมกโนเลีย แต่ว่าไม่ได้แหละก็ได้ของขวัญอันอื่นไป ปีนี้ดีใจมากๆ ดีใจจริง ๆ
รู้สึกดีใจมากๆครับว่าทุกคนที่มาเชียร์เราทุกท่านที่มาเชียร์เราตอนที่เราแสดงคอนเสิร์ตอยู่ เราจำได้เราเห็นทุกคนนะเราแบบวันนี้ได้มาเจอจริง ๆ คือแบบทำให้เราได้เจอจริง ๆ แล้วจากที่ปกติจะเห็นกันที่คอนเสิร์ตแล้วเราไม่สามารถพูดคุยได้ แต่วันเนี้ยได้เจอหน้าผู้มีพระคุณจริงๆแล้วแบบเราได้คุยได้รู้จักกันจริง ๆ รู้สึกดีใจมากๆจริงๆครับ
ดีใจดีใจมากค่ะทีแรกไม่ได้ตั้งใจเลยแล้วเพื่อนเพื่อนได้บัตรโทรมาตอนเที่ยงเที่ยงกว่าค่ะ นั่งรถใต้ดินมา แล้วไม่คิดว่าจะมาเจอบรรยากาศอย่างนี้คุ้มคุ้มมากเลยค่ะ ขอบคุณทูจริงๆค่ะ ที่ให้โอกาสดีๆอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
คือดีใจอะครับที่แบบว่าเราได้เจอคนที่เขาเชียร์เราอะครับ ซึ่งเราก็ไม่ไม่ได้ไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบนี้เหมือนกันนะครับ ที่เราจะได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับ หรือว่าคนที่รักเราอะครับ ทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดีใจสุดๆเลยค่ะ รักน้องที่สุดในโลกเลยค่ะ ชอบก็เป็นตัวของตัวเองแล้วก็พลังเสียง อยากเจอมานาน ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังจริง ๆ ค่ะ
ก็อวยพรบอกว่าขอบคุณกับทุกอย่างค่ะ คุณคือฮีโร่ของหนูค่ะ
ซึ่งนอกจากเหล่าแฟนคลับจะปลื้มนะครับที่ได้มาใกล้ชิดแบบเป็นกันเองกับเหล่านักล่าฝันที่ชื่นชอบแล้ว เหล่านักล่าฝันเองก็รู้สึกดีใจมากๆด้วยเช่นกันครับ
สนุกมาก
สนุก
น่ารักมาก
ใช่
ตื่นเต้นเราก็ไม่ได้มีโอกาสได้เจอแฟนคลับแบบใกล้ชิดอย่างนี้เหมือนกันครับ
ทุกที่เวลาไปคอนเสิร์ตจะเห็นแต่ว่าเราไม่เคยได้พูดคุยกันไงครับ แต่ว่าอันนี้เป็นวันที่เราได้เปิดใจพูดคุยกันกับผู้มีพระคุณที่สนับสนุนพวกเราทุกคนมาครับ รู้สึกแบบเอ่อรู้สึกว่ามันซาบซึ้งตรึงใจมากๆเลยครับ
ขอบขอบคุณที่ถึงถึงถึงแม้ว่าเอออาจจะไม่ใช่แฟนคลับของใครแต่ละคนแต่คือทุกคนเป็นแฟนคลับ AF6 หมด แล้วก็ดีกับพวกเราทุกคนค่ะน่ารักมาก ๆ ขอบคุณมากค่ะ
ก็คำเดียวของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของ สิบสอง นักล่าฝันที่จะเริ่มความสนุกที่กรุงเทพเป็นจังหวัดแรก วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ โอ้ฮาโลวีนพอดีเลยนะคะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ตามด้วยทัวร์คอนเสิร์ตตามภาคต่างๆ ตลอดเดือนพฤศจิกายน พร้อมกับผลงานที่จะออกมาอีกมากมายค่ะแหม
โอ้ happy กันทั่วหน้าเลยนะครับอื้อหือ
ใช่แล้วค่ะ ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆนะคะ อย่าลืมสนับสนุนผลงานน้องๆด้วยแล้วกัน
ถูกต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมีทั้งคอนเสิร์ตนะครับ รวมถึง Exclusive Meet and Greet อะไรแบบนี้ก็ติดตามกันได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ